เช้าแล้วหรอเนี่ย เฮ้อ ไม่อยากตื่นเลยเหตุ
ณโรงเรียน
อุ๊ยดูสิว่าใครมา
อ๋อคนไร้ค่านี้เอง
พวกเธอเลิกยุ่งกับฉันได้ไหม
แม่ฉันชอบบูลลี่นายไง
ณห้องเรียน
แกฉันคิดถึงพี่ต้นน้ำอะ
ก็ไปหาสิ จะไปทำไมมันนางเสียเวลานะ
เฮ้ยตาครูมา
ไอเนอร์ทำไมไม่เบอร์มาบอกว่าครูมาล่ะ
เอาละฟังนะคะนักเรียนครูจะแบ่งกลุ่มละ3คน
สี่ไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ค่ะครูจะเลือกให้ เลขที่1อยู่กับเลขที่3กับ4ส่วนที่เหลือก็อยู่กันเองนะคะ ให้ทำแผนภาพโครงเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้พร้อมบอกเหตุผลด้วยค่ะ
นายจะเอาเรื่องอะไร
ไม่รู้ดิ
แกว่าปะ
นั่นดีทำตัวอ่อยหลายคน
อ้อโอเค เอาเรื่องนี้เนาะ นายเขียนเลย เราลายมือไม่สวย
ไม่สวยก็ได้แต่แข่งได้ที่หนึ่ง เนี่ย
ว่าไงจ๊ะ
เธอไม่ช่วยเลยเหรอ
โอ้ยเรื่องไร้สาระ ทำไมต้องทำด้วย
แต่นี้มันเป็นคะแนนเลยนะ ถ้าสาสั้นขึ้นมาไม่รู้ด้วยล่ะ
อย่ามาทำเป็นรู้ดี
ไปกินข้าวกันเถอะ
ณโรงอาหาร
พี่ต้นนาคะ
ว่าไงครับ
คือเป็นแฟนกับหนูไหมคะ
เออพี่ชอบคนที่มัดกระต่ายอะ
พิงนี่เหรอ
ครับใช่
มันดีกว่าหนูตรงไหนอะ
ดีตรงไม่เป็นสกอย
เดี๋ยวสิ รอฉันด้วยย้อย พี่ต้นนาชอบหนูเหรอ
อืมใช่ชอบมากๆเลยด้วยแหละ
แล้วทำไมพี่ไม่เอายูรินอะคะ
พี่ไม่ชอบสกอยไง
แต่หนู
พี่รู้น้องน่ารักว่ายูรินิสัยดีกว่า ตอนแรกพี่แค่ปลื้มแต่ตอนนี้ชอบไปแล้ว
คือหนูยัง
นี้นายชื่อไร
อ๋อชื่อสตังค์อะทำไม
ฉันเกลียดนายเหตุผลที่นายยุ่งกับพิงพิงของฉัน
แค่เพื่อนกันไหมไม่ได้เป็นอะไรกันนี้
หยุดนะพี่
จะมายุ่งทำไมชอบมันออก
ไม่ใช่ หนูไม่อยากให้ใครต้องทะเลาะกัน นายไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
อืมใช่ขอบคุณนะ ที่มาช่วยไว้อะ ถ้าเธอไม่มาเราคงโดนต่อยไปนานแล้วมั้ง
5,555คงไม่ใช่หรอกมั้งนายน่ะ
ฮ่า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 
ไปเรียนอังกฤษกันเถอะนะ
อืมโอเค
แล้วเพื่อนล่ะอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวหนูไปหาให้ค่ะ
โอเครีบไปรีบมาแล้วก็กัน
ไม่ต้องร้องนะ คนสวยแบบเธอทำได้อยู่แล้ววะเว้น ถ้ารับไม่ได้ก็แก้แค้นไปเลยสิ
ฉันจะแก้แค้นยายผิง อีผิงดีกว่าฉันตรงยายหัวหน้ามันก็เป็นสกอยเหมือนฉัน
ข้อหาแทบแย่สุดท้ายอยู่นั่นเอง มาทำไรอะ
ไม่ต้องยุ่ง
ครูมาแล้วนะ กลับไปเรียนเถอะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้ย
สมควรโดนแล้วแหละ
ฉันจะฟ้องครู
ถ้าคิดว่าได้ก็ทำดิ
ห้านึกว่ากล้าซะอีก คือเจ็บ
เฮ้ยผิงเพื่อนรักเป็นอะไรอะ
ฉันโดนตบอะฮือต่อ
ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือฉัน
ไม่เป็นไรหรอกเพียงแค่ฉันชอบไม่ใช่สิ
ไอ้บ้าเขินนะละ
อะไรไม่มีซะหน่อย
โอ้ขอโทษนะ นี้นายอย่ามากเกินไปกับคอนอของฉันเลยนะ
คนของฉันงั้นหรอ
อะไรกันน้องไปเป็นนางของพี่ตอนไหนอะ
ไม่รู้ดิรู้เพียงแค่พี่ชอบน้องไง
เฮ้อ
ฉันจะไม่ปล่อยให้นายเป็นของเขาถ้าฉันไม่ได้นายก็ไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้อเหนื่อยชะมัดเลย ฮัลโหล
ใช่สตางค์ไหมอ่ะนี่ผิงเองนะมาช่วยเราหน่อยที่เราไปจับแมวอ่ะจำได้ไหม
โร่งได้ไงว่าเออเดี๋ยวไป ไม่เห็นมีใครเลยนี้ มันดูระแวงแปลก
แฮ่
ๆ ยายนี่ฉันตกใจหมดเลย
ขอบคุณนะที่มาที่เนี่ย แต่อยากให้นายกลับไปมากกว่า
ทำไม
อย่าพูดนะ ฉันขอให้นายกลับไปเถอะ
เธอก็มากับฉันสิ เล่นน้ำเวลานี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วก็คนมันร้อนทำไง
ร้องแรปให้ฟังหน่อย
สวัสดีฉันชื่อผิงหรือเรียกว่าขนมผิงเตาผิงก็ได้นะ ฉันอายุ 21 ปีนี้อายุ 22ฉันก็ไม่แก่นะ แต่ทำไมถึงไม่มีแฟนได้ล่ะ อาจจะโสดไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะ
อย่างมันอะแต่งเพลงได้เลยนะเนี่ยเก่งขนาดนี้
แล้วนายจะมาฟังเหรอ
ใช่สิอยากจะฟังให้นานสุดๆไปเลย
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะที่จะมาฟังเพลง เพลงของฉันมันมากเลยละสิ อยากให้ฟังทุกวันเลยล่ะ ขอบคุณอีกครั้งด้วยนะคะ
ฉันต้องกลับบ้านแล้วอะ
อยู่กับฉันก่อนไม่ได้เหรอ
พอดีพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะ
พรุ่งนี้วันหยุดโอเคกลับดีๆนะ
เฮ้อฉันจะคุยเรื่องนี้กับเธอให้ได้
สตางค์นายมาทำไม
ฉันจะมาคุยเรื่องที่เธอชอบแกล้งฉัน
ก็เข้ามาในบ้านก่อน
เธออยู่คนเดียวแบบนี้หรอ
ใช่แต่ก็มีบางวันที่ไปอยู่กับเพื่อน
อ๋อ มาคุยเรื่องที่เธอชอบแกล้งฉัน
คือตอนแรกที่ฉันแกล้งอะเพราะว่าฉันไม่ชอบนายเพราะนายเป็นเด็กใหม่ แต่ตอนนี้อะที่ฉันแกล้งก็เพราะว่าฉันจีบคนไม่เป็นนางฉันชอบนายแล้วนะ
อย่างนั้นหรอ
แล้วนายล่ะชอบฉันไหมอะ
น่าจะชอบอยู่แหละมั้ง เฮ้ยไอ้บ้ามาให้ฉันจุ๊บคืนเลย
มาสินายไม่กล้าหรอก555อุ้ยเดี๋ยวนะมีลิปฉันติด เดี๋ยวเอาออกให้นะ อึ้งออกแล้ว
ฉันมีอะไรจะบอกเธอด้วย
ไหนว่ามา เฮ้ยเขินนะ
ที่แท้ก็ไม่ได้ชอบเรานี้ ยิ้มให้ทั้งที่เจ็บแอบเก็บทั้งที่ปวด เห็นเธอยิ้มกับเขาใจฉันก็เหงาใจ ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งเจ็บยิ่งปวด ฉันว่าฉันกลับดีกว่าฮือฮือ
ผิงเธอมาที่นี่ทำไม
ฉันก็มาดูเธอสองคนรักกันไง
แต่ว่า
ที่บอกว่ารีบกลับอ่ะเพราะมาหายูรินอดีใช่สิเราไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่แล้วนี่
รู้ตัวก็ดีอยู่แล้วนี่คำว่าเพื่อนน่าเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ
โอเค งั้นเราจะไม่ล้ำเซนาง เราจะเป็นผู้ชมที่ดีโอเคนะ รักกันนานๆนะ ฉันจะอยู่เคียงข้างเอง ถ้าเจ็บก็กลับมานะ
ขอบคุณนะที่เข้าใจความรู้สึกฉันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่เห็นนายกับเขา มีความสุข ฉันไม่ทุกข์ใจหรอกเชื่อฉันเถอะ นายไปหายูรินในบ้านเถอะอยู่ยูรินน่าจะรออาจารย์นานแล้วนะ รีบกลับไปนะ โอเคนะ
ฉันว่าฉันไม่ไปหาแล้วอะฉันบอกกับยูรินแล้วเธอชอบฉันไหมถามตรงๆเธอก็พูดมาตรงๆเลย
ก็ได้ ใช่ฉันชอบนายมาก ชอบมากมากเลยด้วย ชอบนายตั้งแต่นายเข้ามาโรงเรียนวันแรก คำกริยานายตรงสเปคฉันนายดีไปหมดทุกอย่างเลย ถึงฉันจะเป็นแค่เพื่อนนายก็เถอะ ฉันอยากคำกริยาเป็นมากกว่านี้ที่ไม่ใช่เพื่อนฉันรักนายมาคำกริยาถึงนายจะเป็นของคนอื่นไปแล้วก็เถอะ
อ๋ออย่างนี้หรอ ฉันขอโทษนะที่คิดเกินเพื่อนไม่ได้หวังว่าเรากลับมาเป็นเพื่อนกันอีกได้นะ มาแล้วรอนานไหม
ไม่นานเลยค่ะมาเร็วมาก่อ
งั้นไปเรียนกัน
โอเคไปกันค่ะ
วงเล็บเปิดทำไมในใจเรารู้สึกอึดอัดจังวงเล็บปิด วงเล็บเปิดไม่น่าบอกไปเลยว่าฉันชอบเขาวงเล็บปิด
ครูนักเรียนทุกคนวันนี้ครูไม่อยู่นะให้นักเรียนทุกคนอยู่กันเองเลยจะทำอะไรก็แล้วแต่